สวัสดีค่ะ ตอนนี้แหม่มกำลังจะทานก๋วยจั๊บนะคะ
เหรอ อ๋อเหรอ มันมีแบบ ไอ้แบตเตอรี่ไอ้ แบตเตอรี่ที่เอาไปอ่ะ
อยู่ร้านก๋วยจั๊บเดี๋ยวเราปรุงก่อนดีกว่า
แบตเตอรี่เราใส่เยอะใส่ ที่เอาไปอ่ะ นี่หลัง แบตผมอะไร
อันนี้เป็น ก๋วยจั๊บร้านเจเปียนะคะ
แบบใส่เนี่ย
เดี๋ยวแหม่มปรุงนิดนึงก่อนอุ้ยใส่น้ำตาลมากไปปะเนี่ย
เป็นก้อนเท่ากำปั้น
เดี๋ยวเอาออกก่อน
ที่เอาลงบ้าง
แล้วก็ใส่ แล้วก็มีพริก
ไม่เห็นนะ ที่เอาลง
น้ำส้ม
ไม่มี ก้อนสี่เหลี่ยมดำๆอ่ะ
ในนั้นเอาหมูกรอบไหมอะแบ่งให้
เอารถ มันออกมาแล้ว
มีหมูกรอบมันสั่งแบบเป็นแบบเพิ่มหมูกรอบแล้วก็ อ๋อไม่ใช่เพิ่มหมูกรอบ เอาเหมือนพิเศษนะ แล้วก็เพิ่มเป็นขาหมูด้วยนะคะ
ตอนนี้ออกไป
อันนี้เขาจะมีไส้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
เออออกแล้วไม่เป็นไร
แล้วใส่พริกอีกดีกว่าเพื่อความเข้มข้น
แล้วกินอะไรยัง อ๋อ โอเคโอเค จ้าจ้า
เดี๋ยวเราชิมก่อนนะคะ
อืม
เราชิมก่อน อุ้ยแซ่บเวอร์ อุ้ยแซ่บเวอร์แบบเผ็ดเลยอะ แซ่บเวอร์แบบเผ็ด นะคะเอาทิชชู่มาให้พอดี ไม่เป็นไร เห็นไหม
แล้วลุงก็บอกว่า เป็นคนสอนไปสั่งก๋วยเตี๋ยว
มาทานก๋วยจั๊บ พี่นัทก็มาทานด้วยกัน แต่พี่นัทเขาทานข้าวกับเกาเหลาค่ะ แต่ว่าของมันจะเอาก๋วยจั๊บอย่างเดียว เอ๊ะเอาก๋วยจั๊บด้วยนะคะ
ครับ ให้บุญร่วมรู้ไหมว่ามัน
อร่อยเข้มข้นค่ะ ก๋วยจั๊บโนนไทยของเรา ต้องมีไส้ด้วยนะ เดี๋ยวหาไส้ก่อน เขาจะมีไส้แล้วก็มีตับ เนี่ยค่ะมีไส้ละ บ๊ายบาย